ดีครับ ผมชื่อเด็กชายกุลสมิทธิ์ โชติจิรพัฒน์ เลขที่ 9 ป.4/4 วันนี้เราจะมาทำขนมไทยกล้วยบวชชีกันครับ อัตราส่วนมีดังนี้ มีกล้วยน้ำว้า สุกกำลังพอดี 1 หวี หัวกะทิ 300 กรัม หางกะทิ 700 กรัม น้ำตาลทรายแดง 200 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 60 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา และใบเตย 3 ใบเพิ่มความหอมครับ ต่อไปเราจะเอากล้วยน้ำว้าไป หั่น หัวหั่นท้ายกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกล้วยมาหั่นหัวหั่นท้าย แล้วนำไปล้างและนำไปต้ม 15 นาทีครับ หลังจากเราล้างกล้วยแล้ว เราจะนำกล้วยไปต้ม 15 นาทีนะครับ เราจะต้มกล้วยให้ครบ 15 นาทีนะครับ พอเราต้มกล้วยสุกแล้วเราจะนำกล้วยมาน็อกน้ำเย็นกันนะครับ ร้อนร้อนมากๆเลย ร้อนมากๆเลยนะครับกล้วย การต้มกล้วยก่อนจะช่วยลดฝาดแล้วก็ลดยางนะครับ หลังจากกล้วยเย็นแล้วเรามาหั่นกล้วยต่อกันเลยนะครับ อยากอะ แม่ช่วยด้วย เหนียว เหนียวมากเลยนะครับ ต่อมาเราจะมาตั้งกระทะกันครับ หลังจากที่เราหั่นกล้วยเสร็จแล้ว มีดังนี้ใส่ใบเตย แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว อันนี้ถ้าใครมีก็ใส่ได้ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับ มันจะให้ความหวานที่นุ่มนวลมากขึ้นครับ ช้อนเหนียวจริงๆเลย แล้วก็ หางกะทิครับ ครับ แล้วก็ เกลือครับ ก็ เปิดไฟครับ เอาอันนี้ออกมาก่อนครับ พอใส่ส่วนผสมอย่างเราแองแล้วก็เปิดไฟ กลางไปทางอ่อนนะครับ แล้วก็คนจนกว่าน้ำตาลทั้งหมดจะละลายเข้ากันนะครับ จากส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็ใส่กล้วยเข้าไปนะครับ แล้วก็รอเดือดนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องเดือดพล่าน พอ จะต้มหางกะทิแบบพอเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่หัวกะทิ ไปนะครับ พอใส่หัวกะทิไปแล้วรอ สักพัก ให้พอเดือดสักนิดนึงแล้วก็จะเป็นอันเสร็จแล้วครับ หลังจากเราใส่หัวกะทิไปแล้วมันจะเริ่มเดือดสักนิดก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เราจะไปลองชิมกันเลยนะครับปิดแก๊สก่อน หลังจากเราทำเสร็จแล้วเรามาชิมกันเลยนะครับว่าอร่อยหรือไม่ อร่อยมากเลยครับ
อร่อยฝีมือตัวเองเหรอครับ
ใช่ครับ